จบข่าวติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครลมพัดผ่านดาว หลังจากนั้นชมภาพยนตร์เกาหลีชุด Ghost Doctor คู่สีผีคุณหมอเป็นรายการต่อไปนะครับ
ค่ะพุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ ภาสมานันจะปันทิตัง บัณฑิตจะรู้ได้ด้วยการพูดจา
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูภาพพายุทอร์นาโดที่กำลังพัดถล่มมณฑลเจียงซู่ทางตะวันออกของจีนครับเมื่อวานนี้ก็พัดเอาหลังคาและเศษซากชิ้นส่วนต่างๆลอยขึ้นไปในอากาศทำให้รถยนต์พลิกคว่ำแล้วก็มีเสาไฟฟ้าโค่นล้มลงมาได้รับความเสียหายนะครับ
ขณะที่มีรายงานผู้เสียชีวิต 5 คนบาดเจ็บอีก 4 คนนะคะ และมีบ้านเรือนของประชาชนเสียหายกว่า 1,800 หลัง ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ